เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ นี่มุคลี
มัวรออะไรค้นตัวสิ
ครับเชิญครับ
นี่ ฉันบอกว่าให้ระวังเอาไว้ไงจับตาดูเอาไว้ ไหนล่ะ
มัวรออะไรอย่าให้ตำรวจรู้นะว่าเรานะให้อะไรเป็นสินสอด
เดี๋ยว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 เฮ้นี่นี่นี่มันอะไรกันเนี่ยอยู่ในกล่องนี้เนี่ยฮะ
เออเออก็แค่กล่องนะครับไม่มีอะไรครับกล่องอย่างเดียว
แล้วมันมีอะไรล่ะ
อ๋อมันมีเอ่อของใช้นะครับคุณแค่นั้นเอง
มุคลีนี่
อ่ะครับผม
ช่วยตรวจกล่องสิ
ได้ได้เลยครับ
เออมีอะไรเรียกมาทำไม
นี่ดัดราตำรวจมาที่นี่
อ๋
เพื่อมาช่วยดูแลเรานะ ใช่ไหมล่ะ
ถอยไปถอยไป
ฉันรู้นะว่าเธอน่ะมาช่วยเราแต่ทำไมเธอต้องมาเช็คสินสอดของเราด้วยล่ะถ้าตำรวจโมโหขึ้นมาเธอทำเราเข้าคุกได้หมดแน่นอนเลยล่ะนี่อยากจะเข้าคุกหรือไงกันเนี่ยฮะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อุ๊ย
มีอะไร
เออหัวหน้าเปิดไม่ออกคือเขาแพ็คมาอย่างแน่นหนามากเลยครับ
โง่จริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวฉันเปิดเอง
อ๋อเดี๋ยวครับคุณครับ เดี๋ยวครับมานี่ก่อนครับเชิญหน่อย
เออ ว่าไงคะ
<laughs> เออคือที่จริงแล้วครอบครัวเจ้าสาวส่งกล่องนี้มาเองนะครับถ้าเราเปิดมันน่ะพวกเธอคงจะไม่พอใจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
พวกเธอนี่ส่งมาเยอะมากเลยนะคะแบบนี้เนี่ย
เออเออ
ส่งมาเองหรือว่าบังคับส่งมากันแน่เนี่ย
โอ้
ว้า
ย
วถามได้ดีอ่ะตอบไปสิตอบเข้าไปเลย
นี่หุบปากสิ
เอา
ไม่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 ครับไม่แบบนั้นเด็ดขาดครับคือพวกเขาส่งมาเองต่างหากล่ะครับ
พูดจริงนะ
พูดจริงครับไม่โม้เลยครับ
โอเคมุคลีปล่อยไป
ครับผมได้เลยเอาเข้าไปข้างใน
เลิกกินเยอะได้แล้วนะ ถือนี่เอาไว้
เอ้ย จะอุ้ย
นี่ มุคลี
เออครับ
แล้วนายเนี่ยเช็คทุกอย่างแล้วหรือยัง
ทุกอย่างโอเคครับแต่ว่าในคาจูรีน่ะใส่เกลือไม่พอ กุหลาบจามุนก็แข็งไปหน่อยไม่ค่อยอร่อยเลยรสชาติไม่ผ่าน
อินเดียจงเจริญ
เออไม่ได้ยินเหรอเขาเนี่ยไม่ได้ชอบกุหลาบจามุนน่ะไปไปทำขนมใหม่ให้เขาหน่อยสิคะไปไปไป
โอ้ ได้เลยครับ
โอ้ยบ้าจริงๆเลยนี่
จะอุ้ยโดนอีกแล้ว
ฉันน่ะพูดถึงความปลอดภัยของงานนี้ต่างหากไม่ใช่ขนมสักหน่อยน่ะ การแต่งงานจะเริ่มแล้วนะหัดใช้สมองนะแล้วก็ออกไปทำงานซะสิตั้งใจหน่อย
อือครับ
โทนี่ เซนตี้ โทนี่พาฉันออกไป
เอาโทนี่โทนี่
ว่าไง
เออ แหมชุดนี้มันเท่ดีนะเออ
ใช่ใช่ใช่
โทนี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ เหมือนมีใครเรียกเราอ่ะ
เสียงกลองนะมันดังมาก
โอ้
ถ้าฉันออกไปได้ฉันจะฆ่าพวกมันเลย โง่อะไรขนาดนี้เนี่ยเจ้าโถเอ้ยอารมณ์เสีย อ๋อ
นี่เซนตี้ฉันสระผมมาด้วยนะดูสินิ่มมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ้โง่เอ้ยช่าง
โอ้ยังงั้นเหรอ
เอาเอา
หัวพวกแก
เฮ้ย
เอาเอา
สิทำไมไม่ช่วยฉันออกจากกล่องฮะไม่ได้ยินหรือไงเล่าเรามาทำภารกิจกันพวกแกกลับมัวไร้สาระอยู่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยโง่จริงๆเลย
หัวหน้าผมไม่ได้ยินจริงๆนะครับ
อ๋อใช่ใช่หัวหน้าหัวหน้าบอกให้เราแต่งตัวมาดีๆเราก็เลยแต่งตัวกันไงล่ะครับ
ไอ้โง่เอ้ยโง่เง่าจริงๆฉันบอกให้แต่งตัวเป็นแขกไม่ใช่แต่งเป็นเจ้าบ่าว
อ๋อ เอาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโง่ หงุดหงิดจริงๆ
โถอุตส่าห์แต่งหล่อ
นี่รีบตามฉันมาไปเลย
อ๋อหัวหน้าเดี๋ยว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 
อะไรอีกแล้ว
หัวหน้าเออคือผมผมผมงงนิดหน่อยอะ
อะไรอีก
เรามาเป็นแขกฝ่ายเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวกันแน่ล่ะเนี่ยฝ่ายไหนไปไม่ถูกอะฮะ
เอาไว้ฉันจะบอกทีหลังนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสภาพพวกแกเนี่ยเหมือนคนขายขยะด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อจริงเหรอเนี่ยโอ้ นี่อะไรกันเนี่ย
ล่ะครับฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะทำไมพ่อแม่นายต้องบังคับให้นายต้องแต่งงานด้วยนะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
งั้นก็ไปถามพวกเขาสิ
เออ เอาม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 า
แล้วนี่มันใส่ยังไงกันเนี่ย
เอานี่ใส่ให้นะแบบนี้แบบนี้นี่ โอเคนี่ฉันเออ ฉันเข้าใจนายดีนะเอางี้ นายไม่กล้าคุยกับพ่อแม่เรื่องที่ไม่อยากจะแต่งงานแต่ฉันมาแล้วฉันจะคุยให้เองนะฉันจะไปบอกกับพ่อนายให้อย่างนั้นโอเคไหมดีไหมล่ะ
เออนี่นี่นี่ช่างมันเถอะนะ ฉันพยายามคุยแล้วแต่ว่าเขาไม่ฟังเลย แค่นั้นแหละไม่ต้องไปคุยหรอก ปล่อยมันไปเถอะ
อ๋อ ชว้าวฉันเป็นห่วงนายมากขนาดนี้แต่นายกลับชิวๆงั้นเหรอเนี่ยได้ยังไงกันคิดดีๆสินายจะแต่งงานทั้งทีนายจะแต่งงานแบบไม่เต็มใจได้ยังไงกันฮะไหนจะมีตำรวจกับคนร้ายมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนี่นายไม่อยากทำอะไรจริงๆเหรอเนี่ยฮะฉันเป็นห่วงนายมากนะแล้วทำไมนายถึงใจเย็นแบบนี้ไม่เข้าใจจริงๆฉันเป็นห่วงนายมากแล้วนายชิวๆแบบนี้เนี่ยนะ
ช่างเถอะนะ นายก็เครียดเกินไปแล้ว
เออเออลากาฟ ฉันเป็นห่วงนายจริงๆนะเนี่ย นายเป็นเพื่อนคนเดียวเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันนายเหมือนกับน้องชายฉันนี่ฟังนะ นายนั่งลงแล้วฉันจะคิดหาทางเราจะหาทางกัน นะบอกมาคนร้ายจะตามหานายตรงไหนก่อนในห้องนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นโอเคนั่งลงก่อนนะเอางี้แล้วฉันจะคิดแผนเองอ่ะอย่าลืมฉันคิดเองเรื่องนี้
นี่มุคลีจับตาดูทุกอย่างให้ดีนะโอเคไหม
ครับผม
เช็คกล่องของขวัญที่แขกเอามาให้ครบแล้วหรือยัง
นะครับผม
ถ้าเจออะไรน่าสงสัยบอกฉันด้วยนะโอเค พวกมันท้าทายเราพวกมันกำลังวางแผนอะไรอยู่แน่ๆ เราจะต้องหยุดพวกมันให้ได้เข้าใจไหม
โอเคครับ
มาเหอะ
โอ้ไม่นะ
เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะมุคลีฮะ เดี๋ยวฉันเปิดเอง
อ่ะครับ
เดี๋ยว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 คุณครับเออเดี๋ยวมานี่หน่อยครับ
ฉันว่าแล้วเชียวว่ากล่องนี้มันมีอะไรแปลกๆแต่ฉันไม่ยอมเปิดมันเนี่ย
มันมีอะไรเหรอครับ เฮ้ย อะไรนั่นอะไร โอ้ นี่ครับ
โจรมันจะทิ้งเบาะแสเอาไว้เสมอ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกัน พวกมันเข้ามาในงานได้แล้ว พวกมันต้องการตัวเจ้าบ่าว พวกมันจะได้ตัวเจ้าบ่าวไป เพราะว่านั่นน่ะคือแผนการของฉัน
นี่ไปเต้นกันมาเหรอ จะเต้นก็เต้นไปเลย
อืมโอเคเอาเอา
แล้วพวกแกจะบ้าหรือไง ไม่รู้เหรอว่าเราเนี่ยมาที่นี่กันทำไมมาเพื่ออะไรอะ
อืม
เต้นอย่างกับว่าเป็นงานแต่งของตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ เอาเลยฉันจะไปเลย
เอาไปไป
สองคนนี้นี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเลย
อืม
เออเอาเลยเอาเลยตามสบายเลยเต้นตามสบาย
เออ
อันนี้ฟังนะฉันน่ะเอาจ่ายเงินไปเรียบร้อยหมดแล้วให้แขกกินอาหารให้สบายใจเลยนะถ้าต้องการฉันก็จะจ่ายเงินเพิ่มให้ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้อย่า worry ไปเลยโอเคนะ เอานี่ลุงเออ คือมีปัญหาแล้วถ้างานแต่งงานยังไม่เริ่มขึ้นนะนะลากาฟก็จะออกมาไม่ได้เขาจะต้องซ่อนตัวเอาไว้ก่อนนะครับผมถึงจะหาเขาไม่เจอนะครับเข้าใจไหมครับลุงเอ่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ นี่ฟังนะมันก็จริงอะนะ แล้วก็อย่าห่วงเลยเดี๋ยวลุงจัดการเองเออเออขอบคุณมากครับคุณลุงครับผมกลัวนะครับคือเขาเป็นเพื่อนสนิทของผมนะครับ
อ่าอ่า อ๋อจัด จัดการให้ด้วย
อ๋อโอเค
เฮ้นี่คนสวยขอดูมือหน่อยสิ
ฮะ เออ
อ่ะไปได้แล้ว ไหนขอดูมือหน่อยสิคะ
โอ้ โอ้
อืม
สองคนมานี่หน่อยสิขอดูมือหน่อยสิคะ
อืม
ไหนคะ ขอดูหน่อยสิ
โอ้โอ้
อืม อันนี้ มันยายโจรมาแล้วนี่ แล้วยายนี่มาทำอะไรที่นี่ ยายนี่จะมาขโมยอะไรอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เจ้าตู่คงไม่ได้มาร่วมงานแต่งหรอก คงจะมาขโมยของอย่างแน่นอนเลย เราจะต้องจับคนร้ายให้ได้
ทำไมถึงไม่ใส่กำไลล่ะไป
อืม อืมอุ้ย ยังไงดี คิดคิดคิดอ๋อนี่ได้แล้ว
ฮัลโหล
อืม เฮ้ยนี่เดี๋ยว จับได้แล้วเจ้าโจร
อ่ะนี่เอานี่แกเจอดีแน่
โอ้ มีอะไรคะ มีอะไรเนี่ย
เออคือว่ากำไลคุณเนี่ยมันสวยดีนะคะเออคือว่าฉันอยากจะชมนะคะแค่นั้นเองอะ
อ๋องั้นเหรอ อืม
แค่ดูแลตัวเองยังทำไม่ได้ จะลักพาตัวเจ้าบ่าวยังไงนะ
อ่า อุ๊ยเออ เออ โจร เออคือคือคือผมคิดว่าคุณเป็นโจรแล้วก็เลยพาคุณมาที่นี่เออผมขอโทษทีครับ
เออเออแล้วฉันดูเหมือนโจรหรือยังไงล่ะ
เออเออเออไม่ไม่ไม่ผมสับสนเองอ่ะผมเห็นโจรแต่งตัวคล้ายคุณมากเลยอย่างนั้นพยายามจะขโมยของนะครับจริงๆนะครับ
ฮะคุณเห็นที่ไหนอะฮะ
เออเห็นที่งานนี่แหละเขาพยายามจะขโมยของจากแขกแต่งตัวคล้ายๆกับคุณเลยอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกแล้ว
ไปหาคนลักพาตัวก่อนนะครับไม่ใช่โจรอ่ะ ขอละ คนลักพาตัวนะเพราะว่าครอบครัวเพื่อนผมเครียดมากเลยตอนเนี้ยแล้วผมเองก็เครียดด้วยอ่ะนั่นเพื่อนผมไปดูแลเขาทีนะครับแล้วก็จับจับมันให้ได้นะครับอย่าลืมนะครับ จัดการพวกมันเลยเอาให้เข็ดไปเลยนะครับเอาให้พวกมันไม่กล้ามาทำร้ายอะไรที่นี่อีกผมคิดแล้วผมก็โกรธมากเลยรู้ไหม
อ่ะได้
ผมโกรธจริงๆเลยโกรธจนตัวสั่นแล้วโกรธจน
เราช้ามากแล้วนะไอ้นี่พูดไม่หยุดจริงๆเลย เออ จริงนะดีมากเลย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเองนะไหนลองบอกมาหน่อยรากาฟอยู่ที่ไหนอะ
ลากาฟ เออเออ
พูดมาเถอะนะ
เออก็เออเออ อืม
อะไรเล่า
อืมอืมอืม
พูดมาสิ
เออ ลากาฟอยู่ในที่ปลอดภัยเขาจะออกมาก็เมื่อได้เวลาเข้าพิธีเท่านั้นถึงจะออกมา
อะไรนะเขาอยู่ตรงไหนนะฮะฮะเขาอยู่ตรงไหน
เออผมไม่รู้แต่ ลุงบอกว่าจะซ่อนตัวรากาฟไว้ในที่ที่ปลอดภัยเท่านั้นเองอ่ะผมรู้แค่นั้น
ถ้าไม่รู้จะมาพูดจาอะไรเยอะแยะทำไม
เออ
ไปหามาสิไปสืบมาว่าเขาอยู่ที่ไหนอะเออฉันอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ไหน
คุณอยากจะเจอกับลากาฟเหรอทำไมล่ะ
เออ ความลับ
เออเออ
ความลับคำสั่งจากหัวหน้านะ
อ๋อ หัวหน้าสั่งมาอย่างนั้นเหรอ
อืม
ความลับด้วย
อืม อ่ามันเป็นความลับมากๆเลยเลยนะ
เออเออเออดี
อืม
เออ
รู้นะ
เออ อืม
ความลับนะ
อืมรู้ความลับเออเออฮะ อืมอืมอืมยุ้ยโอ้ ใครมาตั้งไว้ตั้งทำอะไร
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยนี่ไม่ระวังเลยนะเนี่ยไม่เห็นเลยว่าฉันยืนอยู่เนี่ยโหมาชนได้ยังไงเรา
นายทหารไม่ระวังไม่ดูตาม้าตาเรือบ้างเลย
อืมโอ้โห หอมหอมว้าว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 ขนมโอ้โห
น่ากิน อ๋อ
เฮ้ยนี่ก็ไปทำงานสิไปไป
ไปสิไปไปไปสิไปนายก็ไปสิไป
ไปสิไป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  ไปไปไป
ไปเลยฉันไปอยู่แล้ว
มุกคลีหายไปไหนของเขานะ ไอ้หมอนี่นี่มันโง่จริงๆไม่ได้เรื่องเลย เขามาตรงนี้ทำไมกันนะเขาจะคิดว่าเรามาขโมยของแล้วก็เริ่มแอบตามเรามาแน่ๆเลย
เขามาที่นี่ทำไมอีกนะ คงจะคิดว่าเราเป็นตำรวจแล้วก็มาพูดเยอะใส่เราอีกอะ
เออ เฮ้ย เออเออ
เฮ้เฮ้เพื่อนเจ้าบ่าว
เออฮะเออครับเออเออท่านครับเออสวัสดีครับ
นายต้องเต้นนากินไม่ใช่เหรอแล้วมาทำอะไรที่นี่ไปไปไปเตรียมตัวได้แล้วบอย
เออเออจะให้ผมเต้นนากินเหรอเป็นงูไม่เอาละไม่ผมทำไม่ได้หรอกครับไม่เอา
ไม่เป็นไรฉันเต้นเป็นมาเดี๋ยวฉันเต้นด้วยเลยล่ะเอาไหมฮะ
เอออะไรนะเออไม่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 ผมผมผมไม่เต้นไม่เอาผมผมเต้นไม่เป็นนะไม่เอาไม่เอาเลยครับขอร้องนะครับผมเต้นไม่เป็น
นี่มาเถอะนะ นี่นายโตจากเมืองนอกหรือไงเนี่ยทำไมถึงเต้นไม่เป็นมานี่มามามา
เออ เดี๋ยวเออคือโอ
นี่มันกำไลเหมือนกันเลยนี่ ฉันพลาดไปอีกแล้วนะเนี่ยโอ้พระเจ้าคนร้ายหายไปไหนนะ
อินเดียจงเจริญอืม
เออคุณคะ ถ้าเอาแต่ทำแบบนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันพอดีแผนเสียกันหมดเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเออคุณเนี่ยไปเต้นดีกว่า
อ้าว
<laughs> ไปเต้นเนาะสนุกดีสนุกอะ
เต้นเหรอ เออชอบเลยเต้น
เออไม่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 เอออย่าเต้นตรงนี้ไปสิคะไปเต้นกับทุกคนเลยนะข้างในอะใช่ใช่
อ้าว เอาตรงโน้นเหรอโอ้ได้ได้
<laughs> มุกคีมันอะไรนะ ไร้ประโยชน์จริงๆเลยเนี่ย ทำเป็นอยากจะได้เหรียญเหรอฮะ มุคลีอยู่ไหนนะ ทำอะไรอยู่ นี่รอก่อนสิไอ้โง่นี่อะไรกันอะฮะในนี้มีอะไรเหรอ
เออคือมันเออมีพวกของใช้สินค้านะครับ
มุคลีเช็คกล่องซะ
อ๋อได้เลยครับ
เร็วเข้าสิ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าตำรวจยืนอยู่ข้างหลังฉันงั้นสิ
มุคลีนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยมานี่สิ
หัวหน้าคนพวกนี้ซ่อนตัวเจ้าบ่าวไว้ที่ปลอดภัยแล้วผมยังหาไม่เจอเลยคนร้ายจะหาเจอได้อย่างไร
<laughs> เลิกพยายามตลกได้แล้วนะมากับฉัน
โอ้โหตบวันละสิบครั้ง
เออนี่มานี่เลยแล้ว พวกเธอหายไปไหนกันมาเจอตัวเจ้าบ่าวหรือยัง
ยังครับ
เฮ้ยพระเจ้านี่ฟังนะฉันน่ะวางแผนเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางประตูหลังกันมันอยู่ทางขวาน่ะแล้วเราจะไปลักพาตัวเจ้าบ่าวพวกแกนี่นะ มันไร้ประโยชน์ บ้าชะมัดแล้วงานนี้มันเกินคาดเราจริงๆอ่ะนี่มันอะไรกันอ่ะ แล้วทำไมต้องทำหน้าโง่แบบนั้นด้วยล่ะ
เจ้าบ่าวหกคนแปลว่าเจ้าสาวต้องหกด้วยสิครับ
ว้าว
แต่ว่าไม่เห็นเจ้าสาวสักคนเลยเนี่ยฮะ
พวกเธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ
อ๋อ
ไอ้ตำรวจนั่นมาพยายามจะหลอกเราไงเล่า เจ้าบ่าวหกคนบ้าบออะไรล่ะ ยายตำรวจนั่นน่ะมันร้ายเหมือนกันนะ แต่ไม่มีใครร้ายไปกว่าฉันถ้ามาเป็นลองดีกับฉันเหรอฉันไม่ปล่อยไปแน่อยู่แล้ว
สักชีที่ไม่เคยแพ้
ว้าวหัวหน้าหัวหน้าฉลาดสุดๆฉลาดมากเลยอย่างนี้ชนะแน่นอน
งั้นเหรอ
ต้องชนะอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ
มุคลีเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม
อือ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โอ้
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
รองเท้าของเจ้าบ่าวคงจะไม่เหมือนใคร